สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมครับ วันนี้หมอชาติมาคุยเรื่องชุดเครื่องแบบของอสมนะครับก็แยกเป็น เครื่องแบบอสมชายและก็เครื่องแบบอสมหญิง และก็แบ่งอีกนะครับเป็นชุดพิธีการและชุดปฏิบัติการ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เครื่องแบบอสมหญิงนะครับชุดพิธีการนะครับ ก็จะมีแบบมาตรฐานเลยนะครับ ชุดสีเทาอมฟ้านะครับเป็นแบบกระโปรงนะครับสวมกับแบบกระโปรงมีเสื้อมีโลโก้ชัดเจนไม่มีกระเป๋าด้านหน้านะครับ นี่เป็นแบบมาตรฐานเลยรองเท้าคัชชูสีดำ ส่วนชุดปฏิบัติการ จะมีกระเป๋าคล้ายๆชุดซาฟารีนะครับด้านหน้าเลย2ใบนะครับแล้วก็ เป็นกางเกงนะครับเป็นกางเกงและ รองเท้าคัชชูสีดำแต่ชุดนั้นก็เป็นสีเทาอมฟ้าเช่นเดิมนะครับ เรามาดูเครื่องแบบอสมชายอสมชายนี่จะมีชุดเดียวนะครับชุดพิธีการกับชุดปฏิบัติการ นะครับเป็นเสื้อ ระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับมีโลโก้ด้านหน้านะครับมีโลโก้ด้านหน้า กระเป๋าโลโก้นะครับ แล้วก็ เป็นกางเกง พร้อมรองเท้าคัชชูสีดำนะครับ ชุดเป็นสีเดียวกับอสมหญิงนะครับก็คือชุดสีเทาอมฟ้านั่นเองนะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่าชุด พิธีการกับชุดปฏิบัติการใช้อย่างไรนะครับ ชุดพิธีการก็คือเอาไว้สวมกรณีมีงานนะครับ มีงาน ที่จะต้องปฏิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นงานพิธีการหรือว่างานวันอสม หรือว่างาน ที่ต้องอยู่ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นต้นนะครับ ส่วนชุดปฏิบัติการนั้น ใช้ในการออกพื้นที่นะครับใช้ในการออกพื้นที่เพราะว่าสุภาพสตรีจะเป็นชุดกางเกงนะครับ แต่ส่วนสุภาพบุรุษนั้นเหมือนกันเลยนะครับชุดพิธีการกับชุดปฏิบัติการชุดเดียวกันเลยนะครับสุภาพสตรีเพื่อความคล่องแคล่วในการออกทำงานในชุมชนก็เป็นกางเกงนะครับเสื้อก็คนละแบบกับชุดพิธีการนะครับเสื้อชุดพิธีการจะไม่มีกระเป๋าด้านหน้า นะครับแต่ ชุดปฏิบัติการของอสมหญิงเนี่ยจะมีกระเป๋าเป็นแบบซาฟารีด้านหน้า2ใบนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อพี่น้องอสมให้ทราบโดยทั่วกันนะครับว่า นี่คือเครื่องแบบนะครับเครื่องแบบอสมหญิงและอสมชายแล้วก็แยกเป็นชุดพิธีการกับชุดปฏิบัติการใช้อย่างไรนะครับหลายท่านก็สอบถามมานะครับ มีหลายท่าน บอกว่า เครื่องแบบอสมเป็นเสื้อโปโล นะครับกับ กางเกงหรือว่ากระโปรง นะครับอันนั้นเป็นชุดลำลองนะครับเป็นชุดลำลองที่แต่ละพื้นที่ นะครับหามาใส่ตามโอกาส นะครับไม่ว่าจะเป็นงานกีฬาบ้าง งานที่ ออกพื้นที่แบบ ที่จะต้องมีกิจกรรมที่เสี่ยงต่อ การเลอะเทอะเปรอะเปื้อนแบบนี้นะครับก็จะใช้ชุดกีฬาบ้างนะครับชุดที่เป็นเสื้อโปโลบ้าง นะครับพี่น้องครับ สำหรับ เครื่องแบบอสมนี่นะครับเป็นไปตามระเบียบ ของอสมปี 2554 เลยนะครับ เป็นไปตามระเบียบเลยนะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อไปด้วยนะครับพี่น้องอสสอสมให้ทราบโดยทั่วกันนะครับบางคนบางท่านนี่ยังไม่ทราบนะครับและอีกอันหนึ่งที่ หมอชาติอยากจะฝากไว้ก็คือ ชุดอสมเนี่ยนะครับเป็นชุด สีเทาอมฟ้าทั้งชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อและกระโปรง หรือว่าเสื้อกับกางเกงชุดสีเทาอมฟ้าทั้งชุดเลยนะครับไม่ใช่ สีเสื้อสีเทาแล้วกระโปรงสีดำไม่ใช่เสื้อสีเทาอมฟ้าแล้วกางเกงสีดำไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นสีเทาอมฟ้าทั้งชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อและกระโปรงหรือว่าเสื้อและกางเกงรองเท้าคัตชูสีดำครับทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับ เป็นไปตามระเบียบนะครับพี่น้องอสสมทราบโดยทั่วกันนะครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องเล่าแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวหมอชาติจะมาคุยเรื่องอื่นๆต่อที่มีความสำคัญและก็มีความ จำเป็นที่พี่น้องอสสมต้องรู้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ